วันนี้มีแฟนรายการตลาดสดสนามเป้าอีเมลมาหาอีแหม่มค่ะ
เบียดยาก ค่ะ อีแมมอีเมลแล้วก็อีแม่ค่ะ
ได้แล้วอีแหม่มจะอ่านให้ฟังนะคะ
อีเมลว่าไงคะ
สัปดาห์ก่อนไปโรงพยาบาลพญาไทสองโดยนั่ง บี ที เอส ก็เลยถือโอกาสเดินเที่ยวแถวอนุสาวรีย์ชัยนิดนึง
อืม
จึงได้ความรู้ใหม่เพิ่มขึ้นเพราะว่าได้เดินผ่านหน้าตลาดสดสนามเป้า
อืมเนี่ย
คิดในใจว่ามีชื่อตลาดนี้ในโลกแห่งความเป็นจริงด้วยหรือนี่
อ้าว
แต่เดิมนั้นเนี่ยก็คิดว่าเป็นชื่อรายการเพราะว่าเห็นออกอากาศทางช่องห้าแล้วก็เห็นว่ามันอยู่ในสนามเป้าด้วยคาดว่าน่าจะมีอีกคนจำนวนไม่น้อยที่คิดแบบคุณพรพันธ์ ขอเสนอเลยนะคะให้จัดรายการณสถานที่จริงสักครั้งก็ยังดีวงเล็บ และวงเล็บปิดถ้าจะช่วยทาป้ายป้ายสีทาสีใหม่ป้ายชื่อตลาดก็จะแจ๋วยิ่ง
ทำไมอ่ะ ของเขาซีดเหรอ
สงสัยมันจะซีสีจะตก เขาบอกว่าถ้าจะช่วยทาสีป้ายชื่อตลาดใหม่ก็จะแจ่มแจ๋วแล้วก็ยอดเยี่ยมเลยค่ะ
อ่า อ่าคือ
เดี๋ยว
ทำไมอ่ะ
เกี่ยวอะไรกับน้องไหมอะ
อ่ะน้องคืออย่างนี้ค่ะน้องเราก็เป็นชาวตลาดสดสนามเป้าหน้าที่แห่งนี้ก็เป็นเกลอกันชื่อแบบธุรกิจพ้องกันงั้นเราก็ขอบคุณนะคะที่ให้ชื่อเราใช้มาปีนี้ปีที่เจ็ดเป็นอันว่าเรามีชื่อเหมือนกันเป็นฝาแฝดแบบว่าที่พัดพรากจากกันไปเจ็ดปี
ค่ะ เออถูกต้องอ่ะแม่อ่ะพูดถึงเรื่องที่มาของชื่อตลาดมีทุกที่ค่ะต้องบอกวันนี้เราจะพาไปที่ตลาดหัวตะเข้แถวลาดกระบังบ้างอันนี้ก็เป็นอีกชื่อหนึ่งเห็นไหม
อ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
คะเขาเรียกว่าเป็นตลาดตลาดที่มีตำนานจะสนุกขนาดไหนไป
หัวตะเข้
อ่ะไปดูไปดู
ดูหัวตะเข้กัน
วันนี้พามาเที่ยวตลาดหัวตะเข้นะครับแหมฟังชื่อแล้วไม่ได้อยู่ต่างจังหวัดแต่อย่างใดครับคุณผู้ชมครับอยู่แค่เขตลาดกระบังกรุงเทพเมืองฟ้าอมรของเรานี่เองฮะแต่บอกว่าทุกๆเช้านะครับชาวลาดกระบังเนี่ยก็ต้องมาขึ้นรถยนต์ต่อรถเมล์กันตรงตัวตลาดหัวตะเข้นี่แหละครับซึ่งต้องบอกว่าตัวตลาดก็คึกคักไม่แพ้กันแต่ทำไมถึงเรียกขานกล่าวนามกันว่าหัวตะเข้เดี๋ยวให้ยายหมวยเล็กเนี่ยไปเดินถามชาวบ้านแถวนี้หน่อยสิครับว่าทำไมถึงเรียกกันแบบนี้ครับ
คึกคักเนอะย่านนี้เปลี่ยนไปไหมคะ
สมัยก่อนเขาก็จะมีคนพายเรือขายของเยอะแยะแต่เดี๋ยวนี้มันก็เปลี่ยนไปหมดไม่มี
อ๋อ ทำไมที่นี่ก็ถึงเรียกว่าหัวตะเข้
คือตามที่คนโบราณเขาเล่ากันนะนะขุดแบบเจอ
ขุดเจอหัวจระเข้อย่างเงี้ยเหรอคะ
คือแถวสี่แยกนี้แล้วเขาไว้ในศาลนี้
สี่แยกที่ว่านี่ก็คือแยกระหว่างคลองหัวตะเข้กับคลองลำปะทิวตรงนี้แหละครับที่เขาพบเจอกับหัวจระเข้นะครับซึ่งชาวบ้านสมัยนั้นก็มีความเชื่อว่าน่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองบ้านเมืองก็เลยอัญเชิญมาไว้ที่ศาลปึงเท่ากงครับตั้งอยู่บริเวณในตลาดริมคลองหัวตะเข้เนี่ยแหละครับเอาละรู้ที่มาแล้วก็ไปเดินตลาดกันต่อเลยนะครับตลาดหัวตะเข้นี่ก็จะเป็นทั้งตลาดขายส่งแล้วก็ตลาดขายปลีกนะครับขายกันตั้งแต่ยังไม่สว่างไปจนถึงช่วงเย็นเลยแหละครับพูดได้ว่ามาช่วงไหนก็สามารถหาของหิ้วกลับบ้านได้ตลอดเลยแหละครับ
ยายมะม่วงอะไรจ๊ะ
เขียวเลยลูก
เขียวเสวยอันนี้มันสุกแล้วนะยาย
ปากก็เขาเรียกปากก็
ปักตะกร้ออ๋อยายอายุเท่าไหร่แล้วจะแปดสิบแล้วเหรอ
แปดสิบ แปดสิบห้าแล้วลูก
โว้ ยายเคี้ยวหมากใช่ไหม
ใช้ตำหมากเหรอ
เออ
หมา
ไหวอ่ะ
ตำทำไมอ่ะยายตำกุ๊กกุ๊กกุ๊ก คนสาวๆหนุ่มๆไม่ถ่ายมาถ่ายคนแก่
เออ
พอยัง
แม่ตกลงยายจะตำหมากหรือยายจะเลี้ยงไก่กุ๊ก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 เห็นดูดูแบบนี้จริงๆคุณยายแกน่ารักนะฮะใจดีครับนี่ไง <laughs> บอกให้ตำหมากก็ตำเออไอ้ปากก็บ่นไปแต่ทำทุกอย่างนะฮะนี่อีกร้านหนึ่งก็น่ารักนะครับเป็นสองสามีภรรยาที่ขายลูกชิ้นปิ้งครับทำเองขายเองมันจะแปลกก็ตรงพี่ผู้ชายเนี่ยแหละครับที่ดูไม่เหมือนพ่อค้าแต่ดูเหมือนจอมขมังเวทมากกว่านะเนี่ยปะโท
พี่สักที่ไหนอ่ะ
จานมนูที่บางปะลา
รายแรกที่สักที่ตัวอันไหนคะ
เสือเพน
เสือเหรอเสือเพน
ตอนนี้ไม่เสร็จแล้วอยู่เนี่ยแหละ
ไม่เพนแล้วอยู่กันนี่โชว์นิดนึงโชว์นิดนึง
โอ้ยอายเขา
อุ้ยมีเสือ
นี่แหละครับปู่ฤาษีพอแล้วอย่าโชว์มากอายเขา
เออแฟนเมาส์บอกว่าปกติถอดเสื้อขายทั้งวันไม่อาย วันนี้อาย
ครับถอดแบบเนี้ย
เออ
หน้าบาง
โอ้ย
ชอบตรงหน้าบางเนี่ยแหละคุณพี่ นอกจากตลาดสดที่มีพ่อค้าแม่ค้าน่ารักแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับ ถ้าเดินเข้าไปท้ายตลาดก็จะมีตลาดเก่าหัวตะเข้อีกด้วยแหละครับ
นี่เลยค่ะ เป็นบ้านเรือนแถวนะคะ ริมคลองประเวศสมัยก่อนนี้ที่นี่เนี่ยเขาจะเรียกกันว่าตลาดหลวงเพราะท่านเรี่ยมเป็นชื่อของที่นี่นะคะ แล้วแต่ละบ้านที่นี่ก็จะเป็นบ้านไม้ ประตูบ้านที่นี่เป็นแบบบานเลื่อนนะ แล้วก็จะเป็นซี่เล็กๆ ข้างในเขามีที่ที่เป็นแบบเป็นรางแล้วก็เลื่อนมันก็จะโค้งเข้าไปในบ้านอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเลื่อนปุ๊บเราก็ต้องเข็นไปประตูหนักมาก
บริเวณตลาดเก่าหัวตะเข้เนี่ยนะครับยังมีของขึ้นชื่อมากมายนะครับอย่างเช่นโรงขนมอึ้งกิมเฮงนะครับที่ทำขนมตามเทศกาลต่างๆโดยเฉพาะขนมโบราณอย่างเช่นขนมใบไม้แบบนี้ที่นี่ก็ยังทำขายมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับหรือจะเป็นร้านทำเฟรมภาพกรอบรูปที่น้องๆนักเรียนนักศึกษาต้องมาสั่งทำเป็นประจำเพราะด้วยราคาที่ย่อมเยานั่นเองละครับ
ต้องบอกค่ะว่าเสน่ห์ของที่นี่นะคะ เป็นบ้านเรือนไม้เก่าอยู่ริมคลองนะคะ ต้องบอกว่ามันดึงให้คนเข้ามาถ่ายทำภาพยนตร์ถ่ายทำโฆษณาถ่ายทำอะไรอย่างวันนี้ก็เช่นกันมีกองละครมาถ่ายอยู่ฝั่งนู้นก็มี location เป็นไม้อะไรที่แบบเป็นบรรยากาศเก่าๆที่นี่ได้หมดเลยยังมีทุกอย่างครบ
ชาวบ้านแถวนี้ก็เลยจะเห็นดาราเห็นกองถ่ายกันจนชินตาแล้วนะครับรวมถึงยายหมวยเล็กด้วยเดินไปไหนมาไหนก็จะเจอกับเพื่อนๆนักแสดงทั้งทีมงานรู้จักเต็มไปหมดเลยแหละครับ
บ้าพี่ที่กองถ่ายรู้จักกันหมดเลย
แม่สาวแตกเลยนะคุณเธอถ้าคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะย้อนวันวานตลาดริมน้ำก็ไปกันได้นะครับที่ตลาดเก่าหัวตะเข้ลาดกระบังกันนะครับนั่งชิวๆกินก๋วยเตี๋ยวหมูหรือว่าถ่ายภาพเล่นๆแค่นี้ชาวบ้านหัวตะเข้ทุกคนก็มีชีวิตชีวามีความสุขตามไปด้วยแล้วล่ะครับคุณผู้ชมครับ
โอ้
บรรยากาศดีนะมวย
ไม่แต่จริงๆต้องบอกว่า
กลิ่นเป็นไงกลิ่นโอเคไหม
กลิ่นโอเคกลิ่นโอเค
ทำไมเป็นห่วงเรื่องกินจ๊ะ
ไม่พอน้องเห็นคลองหลังๆเนี่ย
น้ำใช่ไหมคะ
อ๋อ
น้ำเริ่มเสียเริ่มเน่ากลิ่นก็ออกสงสารคนอยู่ริมน้ำ
อืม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 
อันนี้เป็นน้ำไหลอยู่
นะพวกเราต้องช่วยกัน
ตรงนี้ยังโอเคค่ะทุกอย่างเงียบสงบทุกบรรยากาศบรรยากาศยังดีหลายคนไม่รู้ด้วย
เป็นน้ำไหลอยู่
อืม
ซ้ำว่าตอนนี้ตลาดเก่าตรงนั้นเนี่ยมันมีอยู่เห็นเงียบๆแบบนี้ของดีเยอะนะเจ๊เห็นไหมคะขนมไอ
เหรอเหรอเหรอ
อืม
ไอตัวใบไม้อย่างเงี้ย
ใบไม้อ่ะ
อืมมันมีไส้ไหมอ่ะ
คือเดี๋ยวนี้เราก็ มันไม่มีไส้เขาเอาไว้
โอ้ถ้ามีไส้จะเก
แป้งล้วน
เขาแบบ
๋
เขาเอาไว้แบบบางคนเอาไปไหว้เจ้าเอาไปแบบอะไรเงี้ยมี
ๆอ๋อเหรอ
เจ้าอาจจะไม่ชอบไส้
มีแบบเป็นรูปกุ้งรูปปลารูปอะไรเมื่อกี้เนี้ยค่ะไปไหว้เจ้า
เออเออเออ
นั่นคือขนมไหว้เจ้าทั้งนั้นเลย
ได้ ใช่ขนมไหว้เจ้านั้นเลย
ส่วนหนึ่งที่ตลาดมันเงียบไปเนี่ยนะคะเมื่อปีสี่หนึ่งไฟไหม้
อืม
ก็เลยยังแบบว่าคนก็เลยยิ่งไม่ไป
จ้ะ
นะแต่คนที่เขาอยู่เขาก็ยังอยู่ถ้าหากว่าชาวตลาดอยากจะพลิกฟื้นขึ้นมาเรามาร่วมมือกันไหมคะให้ตลาดนั้นมีชีวิตชีวาอีกทีแล้วเราก็จะ
อืม
ดี
เข้าไปหาไปช่วยกันบอกเล่าว่าตลาดหัวตะเข้ที่อยู่ริมน้ำเนี่ยกลับมาอีกนะคะ
อืมอืม
ใช่
ร้านรวงอะไรที่ปิดไว้ก็เปิดเปิดนะเอาไห
จ้ะ
อืม
มดีไหม
ชีวิตชีวิตแล้วก็วิญญาณของ
ดีค่ะ
อืม
ตลาดจะได้กลับมา
ใช่ หัวตะเข้ก็ได้ฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะตามไปหาตัวตะเข้และหางตะเข้ต่อไป
เออเอาใครใครมีวันหยุดยาวหรืออยากจะไปชื่นชมตลาดไหนตามที่เราแนะนำก็ไปนะคะ
ตัวอยู่บางพลี อืม ค่ะ
นะ
ส่วนตลาดสดสนามเป้าจะกลับมาในวันอาทิตย์หน้าไป
อาทิตย์ค่ะ
อืม
ก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โพลิพัทจัดให้